นิทานเรื่องหนอนไหมกับแมงมุม ณ สวนหม่อนอันเขียวขจี มีหนอนไหมตัวน้อยชื่อใยไหม เธอกำลังก้มหน้าก้มตากินใบหม่อนอย่างเอร็ดอร่อย ก่อนจะค่อยๆ ปล่อยเส้นใยสีขาวนวลบริสุทธิ์ออกมา พันรอบตัวเองอย่างช้าๆ แต่สม่ำเสมอ ไม่ไกลกันนัก บนกิ่งไม้กิ่งเดียวกัน ใยยุ่ง แมงมุมจอมอวดดีกำลังชักใยของมันอย่างรวดเร็ว ในเวลาไม่นาน ใยแมงมุมขนาดใหญ่โตก็เสร็จสมบูรณ์ มันมองดูผลงานของตัวเองอย่างภาคภูมิใจ แล้วหันไปเห็นใยไหมที่ยังคงค่อยๆ ขยับตัวช้าๆ นี่เจ้าหนอนน้อย ใยยุ่งทักเสียงดัง มัวทำอะไรอืดอาดอยู่ได้ ดูข้าสิ ชักใยแป๊บเดียวก็ได้บ้านหลังใหญ่โตแล้ว ของเจ้าทำทั้งวันจะได้สักแค่ไหนกันเชียว ใยไหมเงยหน้าขึ้นมายิ้มอย่างอ่อนโยน สวัสดีจ้ะใยยุ่ง ฉันกำลังสร้างบ้านที่แข็งแรงและสวยงามที่สุดของฉันอยู่จ้ะ มันต้องใช้เวลาและความตั้งใจ ใยยุ่งหัวเราะ แข็งแรงหรือ ดูใยของข้าสิ ใหญ่กว่าของเจ้าตั้งเยอะ ดักจับแมลงได้สบายๆ ของเจ้าทำได้แค่ห่อตัวเองเท่านั้นแหละ ว่าแล้วใยยุ่งก็ไปนอนรอเหยื่อกลางใยของมันอย่างสบายใจ ใยไหมไม่ได้โต้เถียง เธอยังคงตั้งหน้าตั้งตาถักทอเส้นใยของเธอต่อไป ทีละเส้น ทีละเส้น เส้นใยแต่ละเส้นของเธออาจจะดูเล็กและบอบบาง แต่มันถูกถักทอรวมกันอย่างแน่นหนาและเป็นระเบียบ เย็นวันนั้นท้องฟ้าก็เริ่มมืดครึ้ม เมฆดำก้อนใหญ่ลอยเข้ามาบดบังดวงอาทิตย์ ไม่นานนัก ลมพายุรุนแรงก็พัดกระหน่ำ ตามมาด้วยสายฝนที่เทลงมาอย่างหนัก โอ้ย อะไรกันเนี่ย ใยยุ่งร้องลั่น ใยแมงมุมที่มันภูมิใจนักหนา กำลังถูกลมพายุพัดจนขาดวิ่น สายฝนทำให้ใยของมันหนักอึ้งและหย่อนยาน ในที่สุดใยของมันก็ขาดสะบั้นลง เหลือเพียงเศษใยไม่กี่เส้นเกาะอยู่บนกิ่งไม้ ใยยุ่งต้องรีบหนีไปหลบใต้ใบไม้อย่างทุลักทุเล ในขณะเดียวกัน ใยไหมได้สร้างเกราะป้องกันของเธอเสร็จสมบูรณ์แล้ว มันคือรังไหม สีขาวนวล รูปทรงไข่ที่เรียบเนียนและแข็งแรง ไม่ว่าลมจะพัดแรงแค่ไหน หรือฝนจะตกหนักเพียงใด รังไหมของเธอก็ยังคงเกาะติดกิ่งไม้อย่างมั่นคง ปกป้องเธอให้ปลอดภัยอยู่ข้างใน เมื่อพายุสงบลง แสงแดดอ่อนๆ ก็สาดส่องมาอีกครั้ง ใยยุ่งออกมาจากที่ซ่อนด้วยสภาพเปียกปอน มันมองไปที่บ้านของตัวเองที่พังยับเยินด้วยความเสียใจ แล้วสายตาก็พลันเหลือบไปเห็นรังไหมของใยไหมที่ยังคงสวยงามสมบูรณ์แบบ ส่องประกายระยิบระยับเมื่อต้องแสงแดด ใยยุ่งรู้สึกละอายใจ มันค่อยๆ คลานเข้าไปใกล้ๆ แล้วพูดว่า ใยไหม ข้าขอโทษที่เคยหัวเราะเยาะเจ้า บ้านของเจ้าถึงจะเล็ก แต่ก็แข็งแรงและสวยงามเหลือเกิน ส่วนบ้านของข้าใหญ่โต แต่กลับไร้ประโยชน์เมื่อเจออุปสรรค ใยไหมที่กลายเป็นดักแด้อยู่ข้างใน ไม่ได้ตอบอะไร แต่ใยยุ่งก็ได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญแล้วว่า คุณค่าที่แท้จริงของผลงาน ไม่ได้อยู่ที่ความรวดเร็ว หรือขนาดที่ใหญ่โต แต่อยู่ที่ความใส่ใจ ความอดทน และความตั้งใจจริง ที่จะสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดต่างหาก